ใครจะเชื่อว่ามือถือพับได้ จะบางและเบาเกือบเท่ากระดาษ กับนี่เลยค่ะ Honor Magic วี สาม ที จี Review วันนี้จะมารีวิว SmartPhone พับได้สุดโฮงที่ต้องบอกว่าเบาและก็บางยิ่งกว่าใครอย่างแน่นอนค่ะ ด้วยความบางเพียง เก้าจุดสอง มิลลิเมตรในตอนพับนะคะ และตอนกางออกบางเพียง สี่จุดสามห้า มิลลิเมตรเท่านั้นค่ะ น้ำหนักเบาเพียง สองร้อยยี่สิบหก กรัม แต่บางและเบาแบบนี้ความแข็งแกร่งก็ไม่แพ้ใครนะคะ ด้วยวัสดุไฟเบอร์ชนิดพิเศษที่เอาไว้สร้างยานอวกาศกันเลยทีเดียวค่ะ สามารถกันแรงกระแทกได้สูงสุดถึง สี่สิบ เท่า นอกจากนี้บานพับแบบใหม่ยังเบาแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นกับ Honor Super Steel ค่ะส่วนหน้าจอก็แข็งแกร่งและกันรอยขีดข่วนได้ถึง สิบ เท่าเลยทีเดียวค่ะ กับ Honor Anti-Scratch Nano Crystal Shield รวมถึงหน้าจอด้านในค่ะ ที่สามารถกันรอยขีดข่วน และกันการสึกหรอได้ถึง ห้า เท่า กับ Honor Super Armor นั่นเองค่ะ ซึ่งใช้วัสดุแบบพิเศษที่คิดค้นมาเพื่อป้องกันจอด้านในโดยเฉพาะค่ะ ส่วนมาตรฐานการกันน้ำเป็น ไอ พี เอ็กซ์ แปด ไม่ต้องกลัวเปียกกันอีกแล้วค่ะ ทางด้านดีไซน์นะคะ ก็หรูหราแล้วก็สวยงามได้รับแรงบันดาลใจมาจากความคลาสสิกค่ะ รวมกับยุคสมัยใหม่นะคะ โดยจะเห็นได้จากนี่เลยค่ะ โดมรูปแปดเหลี่ยมตรงนี้นะคะ เห็นได้จากโมดูลของกล้องด้านหลังค่ะ โดยมีให้เลือกด้วยกันถึงสองสีนะคะ ก็คือจะมีสีเขียวแล้วก็สีดำนั่นเองค่ะ เห็นบางๆแบบนี้นะคะ ตัวแบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ยใหญ่ไม่เบาเลยค่ะ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์เลยนะคะ นอกจากนี้ยังมี Super Charge ถึง หกสิบ วัตต์ และชาร์จไร้สายได้เร็วถึง ห้าสิบ วัตต์เลยทีเดียวค่ะ ยังไม่หมดนะคะคุณนาหน้าจอก็จัดเต็มทั้งเทคโนโลยีความคมชัดสีสวยด้วยจอ โอ แอล อี ดี ทางด้านนอกด้านใน มากับ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แบบ แอล ที พี โอ รองรับการแสดงผลกว่า หนึ่งพัน ล้านสี และเทคโนโลยีที่ช่วยรักษาสุขภาพสายตา ทำให้ไม่เห็นการกระพริบของจอ ทำให้ตาของเราไม่ล้าค่ะ กล้องก็จัดเต็มกับกล้อง telephoto และกล้อง wide ที่มีความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลทั้งคู่ และกล้อง ultra wide ความละเอียด สี่สิบ ล้านพิกเซล สามารถซูมดิจิตอลได้ไกลถึง หนึ่งร้อย เท่า มาพร้อมกับ Honor เอ ไอ Motion Sensing Capture ซอฟต์แวร์ที่จะช่วยให้จับภาพเคลื่อนไหวได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ และในครั้งนี้ก็ยังมีโหมดสุดว้าวที่มากับ Honor สองร้อย อย่าง Harcourt Portrait ที่จะนำรูปแบบการถ่ายการจัดไฟแบบ Studio Harcourt มาใส่ใน Honor Magic วี สาม ให้คุณได้ถ่ายภาพ Portrait สุดสวยเหมือนถ่ายใน Studio Harcourt เลยค่ะ ความจึ้งยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ในด้านของ Performance ค่ะ Honor Magic วี สาม เป็นชิประดับเรือธงกับ Snapdragon แปด Gen สาม พร้อมกับชิปต่างๆจาก Honor ที่จะมาช่วยเสริมการทำงานในด้านต่างๆ และช่วยทำให้สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ปลอดภัยอีกด้วยค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ในสมาร์ทโฟนยุคนี้อย่าง เอ ไอ ทาง Honor ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ จัดเต็มมาเช่นเดียวกันในรุ่นนี้ เริ่มด้วย เอ ไอ Privacy Call สามจุดศูนย์ ที่ทำให้การคุยโทรศัพท์ชัดเจนขึ้นด้วยการแยกเสียงอย่างละเอียด ตัดเสียงรบกวนและปรับปรุงเสียง ต่อมากับเวทมนต์แห่งเทคโนโลยีกับ Magic Portal บนหน้าจอพับได้ ตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายเพียงลากเพื่อเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันอื่น นอกจากนี้ Honor ยังได้จับมือกับ Google ที่จะนำ เอ ไอ จาก Google มาใช้ใน Honor Magic วี สาม โดยจะมี Circle to Search วงปุ๊บรู้ปั๊บ อยากค้นหาอะไรเพียงวงก็รู้ข้อมูลที่ต้องการได้ทันที Honor Face to Face Translation ผู้ช่วยการแปลที่จะช่วยคุณสื่อสารกับชาวต่างชาติได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เอ ไอ Eraser ลบรูปเนียนเกินกว่าที่คิด ลบสิ่งของสิ่งมีชีวิตได้อย่างแนบเนียน และ เอ ไอ Honor Note ผู้ช่วยจดบันทึกที่ช่วยบันทึกต่างๆ ทั้งเสียง ข้อความ การแก้ไขข้อความ และการสรุปบทความค่ะ บอกเลยว่าเป็นมือถือพับได้ที่คุ้มค่ามากๆค่ะ มาพร้อมกับเทคโนโลยีจัดเต็มในราคาสุดคุ้มเพียง ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และวันนี้สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วที่ ที จี ทุกสาขาและทุกช่องทางออนไลน์ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดสิ่งดีๆ และคอนเทนต์สนุกๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งๆ แจ้งเตือนเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากจะรู้ว่าคลิปหน้ามีอะไรอย่าลืมติดตามกันนะ เจอกันใหม่ค่ะ บาย